อ่ะถัดมาข้อที่เจ็ดนะครับสำหรับสอวนเคมีนะปีสองพันหกสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะเรายังอยู่กันที่ชุดเดิมๆนะฮะโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องแบบจำลองอะตอมนะครับเนื้อเรื่องโครงสร้างอะตอมเขาบอกว่าพูดถึงแบบจำลองอะตอมของบอนะฮะหรือโบเนี่ย นะครับถ้าอิเล็กตรอนคายพลังงานนะออกมาเป็นแสงที่มองเห็นได้ปรากฏการณ์ใดน่าจะเกิดขึ้นมากที่สุด ทีนี้ปกติแล้วการที่จะเกิด แสงนะฮะออกมาได้ก็คืออิเล็กตรอนขยับถูกไหมขยับจากชั้นบนลงมาชั้นล่างแล้วก็คายพลังงานออกมานะครับจากชั้นที่เป็นกระตุ้นลงมาที่ชั้นที่ลงมาข้างล่างถูกไหมจะเป็น ground state หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้เป็นหลักการทั่วๆไปทีนี้เราลองดูจาก choice นะครับในที่นี้ก่อนกอไก่บอกว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดหลุดออกนอกอันนี้ไม่หลุดนะครับ ผิดนะครับ นะไม่หลุดนะแค่ขยับลงมาเฉยๆ นะครับข้อขอไข่บอกว่าอิเล็กตรอนวงในเปลี่ยนระดับพลังงานจากต่ำไปสูงอันนี้ไม่ใช่นะครับจะต้องจากสูงลงมาต่ำนะฮะแล้วก็เกิดมักจะเกิดจากวงนอกก่อน นะครับข้อควายนะฮะอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานที่สองลงมาที่สถานะพื้นนะครับอันนี้ดูดีครับแต่ว่าเราลองแอบดูงองูนิดนึงครับงองูบอกว่าอิเล็กตรอนจากระดับพลังงานที่สี่ลงมาที่ระดับพลังงานที่สอง นะฮะทีนี้ตรงนี้จะเป็นข้อถกเถียงนิดนึงตรงนี้จะต้องอาศัยความรู้ที่ค่อนข้าง advance ขึ้นไปนิดนึงครับถ้าสองลงมาหนึ่งเนี่ยนะครับระยะชั้นจะกว้างนะครับระยะชั้นจะกว้างคือถ้าเกิดน้องๆอาจจะวาดรูปดูก็ได้นะก็คือหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหม นะฮะสอง นะสาม แล้วก็สี่มันจะค่อยๆแคบลงอะเนาะนะฮะอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเกิดในช้อยคอควายเนี่ยมันจะเป็นสองลงมาหนึ่ง ตรงนี้ ส่วนระดับพลังงานของงองูก็คือสี่มาสอง ทีนี้ในระยะที่มันกว้างกว่าในที่นี้เนี่ยนะครับถามว่าสองเกิดแสงไหมเกิดครับแต่แสงในที่นี้เนี่ยสองมาหนึ่งจะได้เป็นแสง ยู วี ครับอันนี้ต้อง advance นิดนึง นะฮะส่วนสี่ไปสองอันนี้นะครับจะได้ visible ครับจะได้แสงที่มองเห็นได้ นะครับเพราะฉะนั้น choice ในที่นี้ที่ดีที่สุดสำหรับโจทย์ข้อเจ็ดจะตอบ choice ข้ององูครับ